สวัสดีครับเพื่อนๆ
ครับ
อี พี นี้เราก็ยังอยู่กัน
ครับซีออนกันออยครับ
ที่ <laughs> อะไรอะไร โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็ยังอยู่กันที่
พี เอส เอส Tactic ครับ
โอเค วันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์นะครับ ตัวนี้
ซีออนกันออยอีกครั้ง
Xeon Gun Oil นะครับ วันนี้ อี พี นี้เราก็จะมานี่เลยฮะ ล้าง
ซี เอ็มเอ็ม
ซี เอ็ม
จี จุดสองสอง
นะครับ กระบอกนี้ไม่ได้ล้างมา ห้าสิบ กว่าปีนะครับ เจ้าของบอกไว้
โอ้โห อยู่ด้วยพันแล้วนะครับ
สองปี สองปีโอเคนะครับ
อ่าประมาณครับประมาณสองปีฮะ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ให้น้องล้างปืนกระบอกนี้นะฮะ ด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลย
ผม ซีออน
Xeon นะฮะ Gun Oil นะครับเพื่อนๆ ไปชมกันเลยฮะ
ผมครับก็จะมากับปืน ซี เอ็ม เอ็ม จี ครับขนาดจุดสองสองครับ
นะครับ
เริ่มแรกเราเคลียร์ปืนก่อนครับ
ห้า เยี่ยมเลย
ถอด safety flag ครับเคลียร์ครับ
อันไกลทิ้ง
hammer down ครับ
โอเคเคลียร์ครับเคลียร์
โอเคครับปืนเคลียร์
เคลียร์นะครับนะครับตอนแรกเราถอดชุดบนชุดล่างก่อนครับง่ายๆครับสองแต๊ก
อืม
ครับจะเห็นสภาพข้างในนะครับนี่ครับชุดลั่นไกครับผ่านการยิงมาสองปีไม่ได้ล้างครับ
ครับ
อืมประมาณนั้น
ไม่ใช่ห้าสิบอ่ะ
ก็
โอ้ห้าสิบก็โอ้โหพี่อยู่ไม่ผ่านเถอะ
สภาพนะครับนี่ครับจะมีคราบแห้งๆติดอยู่ครับ
อือฮึ อืม
ครับเขม่าเราก็ใช้ง่ายๆครับผ้าปูผ้าลงผ้าลง
อ่ะเดี๋ยวผมเอานี่ออกก่อนนะครับอ่า
ครับเอาผ้ารองครับอ่าชี้ลงครับเราจะไล่เขม่ามันออกก่อนครับจากชุดลั่นไก
อืมดำปีหมดเลยน้
ข้างนอกด้วยก็ได้ครับเอาเศษวัสดุออกครับ
อืม นี่ฮะสำหรับเพื่อนๆที่มี ซี เอ็ม เอ็ม จี นะฮะ หรือจะเป็นบัญชงบัญชีนะฮะ ได้หมดเลย
ำได้หมดได้หมด
อ่า
แพลตฟอร์มเดียวกัน
ใช่
ครับ
ใช้งานง่ายนะฮะ นี่เราล้างกันในห้องแอร์นะครับเพื่อนๆเนี่ยไม่มีกลิ่นเลย
ไม่มีกินเลยเลย
ครับ
ครับเราจะเห็นคราบมันไหลลงมากับน้ำครับ
อืมเป็นน้ำออกมานะ
อืม เนี่ย
แต่ไม่ต้องกลัวครับตัวนี้จะแห้งเองครับ
แป๊บเดียวอ่ะดูอ่ะแห้งไหมเนี่ย
แห้งเร็วด้วยครับ
อืม ใช่
ครับ
เยี่ยมเลย
ชุดลั่นไกง่ายครับนี่ครับแล้วก็พักให้แห้งประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีครับครับตามคราบเราก็ฉีดง่ายๆครับไล่ๆ
อันนี้ปืนผมทำสีเซราโค้ดมานะครับ
แล้วก็เช็ดออกได้เลยครับ นี่ครับ
ก็ไม่มีปัญหาไม่กัดสีไม่อะไรนะครับ
อือฮึ
ก็เนี่ยใช้ได้ปกติไม่ได้กัดสีอะไรนะครับแล้วพวกที่เป็นยางเป็นโพลิเมอร์นะครับ
อืมใช่ใช่
ไม่กัดนะครับ
เพราะปืนของน้องออฟทำเซราโค้ดมาวันนั้นที่เรารีวิวไป
นี่ครับ ไม่ต้องใช้อะไรเลยครับในการล้างแค่ผ้าครับไม่ด่างด้วยครับ
ไม่ด่างอ่า สีไม่ด่างไม่ได้กัดสี
นี่ครับ ตามร่อง เราพับครับ แล้วก็ฉีดบางๆ เราจะใช้มันเหมือนแชมพูครับ แล้วก็เช็ดครับ
อันนี้เหมือนแชมพู อันนี้เหมือน conditioner อ่าอย่างนี้ดีกว่า
แชมพูกับครีมนวด
เออครีมนวดใช่
แต่ไม่ใช่ไปเอาแชมพูกับครีมนวดมาล้างนะ
<laughs> อันนี้เราใช้แชมพูล้างก่อน
ครับ
ตามข้อเหวี่ยงนิดนึงครับ เราจะเอาเศษวัสดุออกให้หมดเลยครับ ครับ เอามือล้วงลงไปเช็ดนิดนึง
แต่พอมาเป็นปืนยาวมันก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ปืนมันใหญ่มัน
ใช่ มัน
เรียบร้อย
ยาว
มันมี
ครับ
ไม่เหมือน
ชิ้นส่วนอุปกรณ์เยอะ
ชุดล่างครับ เรียบร้อย
อ่าท่อนล่างเรียบร้อยเหลือชุดบนนะครับ
ชุดบนครับ
ครับ เราแยกโบะออกนะครับ
ออกเลยครับนั่นแหละดึงแรงๆเลยครับ นั่นแหละครับ มันต้องแรงนิดนึงครับ
ครับ เริ่มจากข้างใน
ตรงเนี้ยที่มันเขม่าเยอะๆอ่ะ
หลังเพลิงก่อนครับ ฉีดแล้วเทออกครับ ง่ายเลย
อืม
อือฮึ
เห็นไหมครับขมวด
อืมเนี่ยดำปิดปีเลย
ก็นานแล้วอ่ะ
พอสมควรฮะสมควรนะ
ครับจะเห็นมันไหลลงมากับน้ำยานะครับ
อืมตรงที่เป็น
แต่ชอบใจตรงหัวเนี่ย
มันไปได้ทุก
ใช่มันเข้าทุกซอกทุกมุมได้เลย
ซอกทุกมุม คือไม่ต้องเสียเวลาในการ ถอดละเอียดออกมา
ครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ลำกล้องครับ
อืม
หน้าหลังเพลิงนิดนึงครับ อ่า เรียบร้อยครับ ฉีดลงลำกล้องครับ
ปก ปกติไม่ได้ใช้น้ำยาเยอะขนาดนี้นะแบบผมนานแล้วไง
ครับ
ไม่ได้ล้างนานแล้วฮะ
แล้วก็เรามาแยงครับ ก่อนอื่น
อ่ะแย่ง
เอาผ้ากันไว้ก่อนครับ
อืม
ยืนนิดนึงนะครับ เราจะใช้แส้จุดสองสองครับ
อืม
แยงลงไปครับ
ผมซื้อกระบอกนี้มาประมาณแปดปีนะฮะ ลำกล้องล้างไปได้แค่ครั้งเดียวครับ
ใช่ครับ
<laughs> อาจจะสกปรกแข็งกันนิดนึงฮะ นั่นแหละฮะเห็นไหมฮะ
กระชากเลยครับ
แปดแปดปีล้างครั้งเดียวอ่ะ
อาจจะมีคราบแคแมวอยู่เยอะเฮ้ยเขมเมา เนี่ยไม่มีใครไม่มีใครตบเลย
แล้วก็
ครับ สามทีครับ แล้วเราก็ไล่ด้วยน้ำยาอีกทีหนึ่งครับ
อืม
อันนี้อันนี้สะอาดเลย
ครับ ลำกล้องเกลี้ยงเรียบร้อยครับ
ดูไม่ได้ดูถ่าย
ก็ ขั้นง่ายๆครับ ทีนี้เรามาเอาเศษวัสดุข้างนอกออกครับ
อืมฮึ
อืม
เราฉีดบางๆครับ
อ๋อคลีนข้างนอกได้ด้วยเลยพร้อมเลย
กินข้างนอกได้ด้วยนะครับไม่กัดสี
อืม
นะฮะ
เช็ดเศษมันออกครับ น้ำยาจะทำหน้าที่ดันคราบกับฝุ่นออกครับ แล้วเราก็ใช้ผ้าเอาเศษวัสดุออกครับ
ถามครับว่าถ้าไม่ใช่เป็นผ้าของที่แถมมาเนี่ยที่มากับในชุดแพ็กเกจใช้ผ้าอะไรอย่างอื่นได้ไหมครับ
อือฮึอือฮึ
ครับผมใช้ได้ทุกผ้าครับ
โอเคครับ เพราะบางทีลืมลืมเอามาด้วยเนาะ
เราใช้ผ้าวัสดุอะไรก็ได้เลยครับ แต่ว่าจะแนะนำที่เป็นไมโครไฟเบอร์ครับ
อืม
ผมจะใช้ตัว
อ๋อก็คือใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์จบเลย
ไมโครไฟเบอร์
อืม
อันไหนก็ได้
อืม
จะเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ที่ใช้เช็ดรถก็ได้ครับ
อือฮึ
ครับ ทีนี้เราทำหล่อข้างนอกครับ เราฉีดลงไปนิดนึง
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเคลือบ
อันนี้เหมือน อ่าเหมือนเป็นตัว
เราจะเคลือบ
ครีมนวดครีมนวด
เนื้อพลาสติก
conditioner
แล้วก็ เคลือบเนื้อภายนอกกับภายในครับ มันจะเป็นตัวกันรอยแล้วก็ ช่วยในเรื่อง ตัว เศษตะกั่วครับ จะไม่ติดอยู่บนผิว
อืม
ในรังเพลิงด้วยครับ
ใช่เพราะผมเปิดออกมาเศษตะกั่วบานเลยครับ
ตัวเทฟลอนมันก็ อย่างว่าแหละมันก็ไม่มีไม่ คือวัสดุอื่นก็ไม่จับอยู่แล้วอย่างพวกเขม่าหรือคราบสกปรกอะไรเงี้ย
อืม มันก็จะลื่นออกไป
มันก็เกาะได้น้อยลง
ครับ
อ่า จะบอกว่าไม่มีเลยก็ไม่ใช่ อาจจะมีบ้าง
จะช่วยให้ล้าง
แต่น้อยลง
อ่า
ง่ายในคราวหน้าครับ
ใช
จะไม่ติดเป็นแผ่นอยู่บนพัสดุครับ
่ อ่าฮะ
แล้วก็เช็ดง่ายๆเลยครับ
อ่ะคำถามอีกคำถามหนึ่งครับ
ครับผม
ถ้าปืนเรามันเป็นมีสนิมอยู่แล้วเนี่ยเป็นคราบสนิมอยู่แล้วเนี่ยเราสามารถล้างออกได้เลยได้เหมือนกันถูกไหมฮะ
ได้เลยครับ มาเดี๋ยวผมโชว์ให้
อ่า
ริง เราใช้ตัวเหลืองครับ แอพพลายลงไปครับ มันจะช่วยดันคราบสนิมง่ายๆเลยครับ แล้วเราก็ใช้นี่ครับ แปรงพลาสติกครับ
แป้ง หาซื้อได้ทั่วไป นะครับ ผมเห็นร้านนั่นก็มีนี่นะ ไอ ยี่สิบบาทนะครับ
อมร
เออมีเยอะเออ
ตรงไหนก็ได้ครับ
ไดโซะก็มีนะฮะผมเคยเห็นอยู่นะครับแป้งนี้
อือฮึ
อ่าเดี๋ยวเทสแล้วก็ให้ดูฮะ อ่า ปัดแล้วเดี๋ยวดูกัน
ครับ แล้วก็ ทองเหลือนิดหนึ่งครับ ปาดเบาๆครับ สองที ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ
นะสังเกตไหมครับมันจะแห้งไว นะแป๊บเดียวมันแห้งแล้ว
จะเป็นการล้างครับ แล้วก็ condition ภายนอกอีกทีหนึ่งครับ ครับ
แล้วก็
ครับ
หลุด
เรียบร้อยครับคราบสนิมหายเกลี้ยงครับ
หลุดแล้วนะฮะ เกลี้ยงเลยนะแป๊บเดียวเท่านั้น
แล้วก็นี่ครับ เคลือบมันครับ
เคลือบมันอีกทีนะฮะ
ครับเราจะได้เนื้อปืนหล่อๆ
กริกฮะตะกี้สนิมยังแดงๆอยู่เลยนะครับ
อืมใช่
ครับ ตรงโอลิงก็เหมือนกันครับ เราสามารถล้างได้เลยครับ ครับ ก็เคลือบครับ แล้วก็ตรงเกลียวนิดนึงครับ เอาสิ่งสกปรกออก เล็กๆ เช็ดออกครับ เราสามารถประกอบกลับได้เลยครับ
เข้าไปอีกครับลึกมันเกลียวมันลึกหน่อยครับนั่นแหละครับนั่นแหละครับ
เกลียวมันลึกไหมเรียบร้อยครับ นี่ครับ กลับมาสภาพเหมือนใหม่ครับ เราจะมาที่โบว์ของมันครับ
เยี่ยม อ่านี่ชุดโบ
อ่าชุดสกปรก
ชุด ชุดนี้จะสกปรกครับ จะเป็นชุดที่ล้างนาน แต่ว่าของทาง Xeon จะช่วยให้ง่ายขึ้นครับ แค่ฉีดลงไปครับ
ต้องถอดออกมาไหมครับไม่ต้องเลยเนาะ
ไม่จำเป็นครับ
ไม่จำเป็นต้องถอดออกมา
แต่ก็สามารถถ้าผ่านมานานเกินเราสามารถถอดเข็มออกมาแล้วก็ล้างเหมือนเดิมได้เลยครับ
แต่นี่ก็เราก็ล้างได้เลยโดยที่ไม่ต้องถอด
ได้เลยครับ เราแค่ฉีด apply น้ำยาลงไปครับ นิดเดียวครับ ก็เช็ดด้วยผ้า นี่ครับ สภาพจะนี่ครับ แห้ง ไม่มีสิ่งสกปรกติดครับ
อือฮึ ใช่มันแห้งเลยนะเพื่อนๆเนี่ยผมจับดู
เป็นการล้าง degrease ในตัวครับ จะช่วยเอาคราบน้ำมันเก่าออกด้วยครับ
อืม
แล้วก็เคลือบครับ แล้วก็ปาดตัว remain ออกครับ การกันสนิมของ Xeon Gun Oil จะเป็นการฉีด apply ลงไปครับ แล้วก็เช็ดแห้งได้เลยครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ
นี่นะครับชุดโบว์นะครับเพื่อนๆแห้งสนิทนะฮะแล้วก็เคลือบมาแล้วตัวนี้นี่เพื่อนๆดูเลยจับแล้วก็ไม่มีน้ำมันเลยนะฮะที่ที่มือเนี่ยตอนนี้เนี่ยฮะแห้งมากนะครับ
ครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายครับ
โอเค นี่ฮะ
ตัวคันล้าง ฉีดออกมานิดเดียวครับ เช็ดครับ น้ำมันเก่าคราบตะกุเอคราบเขม่า
นะฮะ
ออกง่ายๆครับ เคลือบด้วยเทฟลอนครับ ทาครับ แล้วก็ปาดรีเมนเบาๆ ให้มันเหลือฉ่ำๆครับ ทีนี้ประกอบกลับได้เลยครับ แล้วก็ ขั้นสุดท้ายครับ ฉีดเทฟลอนลงไปบนเนื้อ ภายนอกครับ นิดเดียวครับ ป้องกันรอย ป้องกันสนิม ป้องกันฝุ่นครับ
อืมอืมกลับมาหล่ออีกครั้งนะฮะ ออฟ
โอ้เป็นไงล่ะครับ
<laughs> ยังไงล่ะครับ กลับมาหล่อ
เหมือนปืนที่ผมเคยซื้อมาเมื่อประมาณแปดปีที่แล้วนะฮะ
หล่อเลย
<laughs> ดำกริบเลยนะฮะ
อืม
จากสนิมแดงๆนะ นะครับ
แล้วก็ฟังก์ชันเช็คครับ
อืม ฟังก์ชันเช็ค ลั่นไก โอเค
นี่ครับ รอไปถึงข้างในครับ
เห็นไหมฮะ ตรงเนี้ยปกติมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นรอยเป็นสนิม
อือฮึ
จะช่วยยืดอายุของพวกสีเซราโคตด้วยครับ ในตัวเทฟ
อืม
อืม
ลอน เพราะว่าของทางเราจะไม่มีปิโตรเลียมครับ
อืม
ฉะนั้นการกัดกร่อนจะไม่มีเลยครับ
อืมเคลือบไปในตัวด้วย
อืม
เคลือบไปใน
ต่างหาก
ใช
ตัวครับ
่
ทนความร้อนสูงครับ จะไม่มีเอฟเฟกต์เวลาโดนความร้อนระหว่างยิงด้วยครับ
อืม โอเคครับ
ก็
เรียบร้อยนะ
เรียบร้อยครับ
โอเคสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลย
Xeon Xeon Gun Oil ครับ
Xeon Gun Oil นะฮะ
เสียบ Safety Flag ครับ
ลงล่างเลยครับ อืม ผมยังไม่ได้เหลา
โอเค
ครับ
เรียบร้อยไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับการล้างปืนนะฮะนี่เลยนี่ผมก็แอบเอาปืนผมมาให้น้องเขาล้างด้วยนะกล็อกสิบเก้านะฮะเจนสาม
ครับผม กริกเลยใหม่กริกเลยนะฮะเหมือนเหมือนปืนใหม่เลยนะฮะ
กริปเลยนะฮะเพื่อนๆนี่แล้วก็ ซี เอ็ม กระบอกนี้นะฮะตะกี้ล้างไปแล้วนะฮะสำหรับ อี พี นี้ก็ จบไปแล้วทีนี้ถ้าเกิดมีเพื่อนๆนะฮะดู คลิปแล้วสนใจนะฮะผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลย
ครับก็สามารถสอบถามได้ดูทางแฟนเพจ Xeon Gun Oil ครับ X E O N ครับ แล้วก็ G U N แล้วก็คำว่า Oil ต่อครับ
อ๋อ ทางแฟนเพจได้เลยแล้ว
ครับ
ถามนิดนึง
ครับผม
มันเป็นคำถามแน่นอนแหละราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ชุด Xeon Standard ครับ
อืม
ครับผม
Xeon Gun Oil จะประกอบด้วยตัวล้างแล้วก็ตัวเคลือบครับแล้วก็
ครับผม
แล้วก็
ผ้าไมโครไฟเบอร์ครับ
อ่าฮะ
ครับ
ครับผม
จะเป็น แปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ ทั่วประเทศครับ
แปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
รวมส่งไหมครับ
อ่า สองชุด ขึ้นไปครับส่งฟรีครับค่าส่ง
อ่าอืม
อ๋อ
ห้าสิบบาททั่วประเทศครับ
โอเค
สองชุดขึ้นไปส่งฟรีแต่ถ้าหนึ่งชุดก็คือห้าสิบบาท
ครับผมแล้ว
อืม
อ๋อ
ก็นี่ครับขนาดจัมโบ้ครับ
อ่ะตัวใหญ่
Xeon หนึ่งร้อย
ครับผม
Extra ขนาดจัมโบ้ครับ
ครับ
หกร้อยแปดสิบบาทครับขนาดแปดร้อยห้าสิบมิลลิลิตรใช้ได้เป็นปีครับ
อ
อื
ื
ม
ม
ก็คือเพิ่ม up size ขึ้นมาหน่อยเผื่อว่ามีหลายกระบอก
ครับสำหรับ สำหรับคนที่มีหลายกระบอกก็คุ้มมันก็คุ้มอ่า
อ่าใช่ก็คุ้มครับ
ใช้คู่กับ
ก็ใช้ได้เป็นปี
ใช่
ซี แอล พี ตัวอื่นก็ได้ใช้คู่กับ ซีแอล
อืม
พี ของทางเราก็ได้ครับ
ครับ
อืมครับผม
โอเคแล้วทีนี้ที่
และ
ที เอส เอส Tag Gear เนี่ยน้องออฟว่าไง
เนี่ยฮะที่ร้านผมตอนนี้เป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าตัวนี้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนอยากจะมาดูตัวเป็นๆ
ครับ อือฮึ
หรือจะมาลองว่ามันคือเป็นยังไงหรือยังไงมาดูที่ร้านผมได้ตอนนี้ผมเป็นตัวแทนจำหน่ายเรียบร้อยแล้ว
อ่าฮะ ครับ อือฮึ
นะครับที่ร้านผม
ครับ
หรือเข้าไปดูหรือเข้าไปสั่งซื้อได้ในหน้าเพจผมนะครับแต่ตอนนี้หน้าเพจร้านผมเปลี่ยนนะครับเป็น
ครับ ครับ
ที เอส เอส Tag Gear Tactical Product
อือฮึ
อ่าเพจเดิมมีปัญหานิดหน่อยนะครับเข้ามาดูที่ใหม่ได้นะครับเข้าไปกดไลค์แล้วก็มาดูสินค้าตัวนี้ได้นะครับก็จะเป็นราคาที่น้องเขาบอกไว้แต่คือเรามาดูตัวตัวเป็นๆกันก่อนได้นะครับที่ร้านผม
ครับ อืม ครับ ครับ เอาเอาปืนมาลองล้างดูอ่า
มาลองล้างดูนะครับมาลองว่าเอ้ยจริงหรือเปล่าอย่างที่
ครับ
ดูกันไปวันนี้นะครับ
ใช่
ทั้งทั้งสอง อี พี นะครับว่าเฮ้ยเราก็ต้องมาเทสทดสอบดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ
ครับ อ่ะก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์น้องใหม่นะครับ
ครับ
ครับ
แต่ไฟแรงนะฮะของ
ครับผม
คนไทยก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆนะฮะชาวปืนของพวกเรานะฮะอุดหนุนคนไทยด้วยกันนะครับนี่น้องก็ทำมาเพื่อพวกเรานะฮะสำหรับนักเล่นปืนโดยเฉพาะเลยสำหรับนักกีฬาหรือว่าคนที่เป็นปืนสะสมหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะผมว่าเจ้าหน้าที่ก็ได้นะครับก็
ครับ ครับ เจ้าหน้าที่ก็ได้นะครับ ครับผม
มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมนะฮะผลิตโดยคนไทยนะฮะก็ต้องขอบคุณน้องๆนะฮะที่คิดผลิตภัณฑ์ตัว
ครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคร
นี้ออกมานะฮะ
ครับขอบคุณมากครับ
ับ
ขอบคุณทางน้องออฟด้วยนะครับสำหรับวันนี้เอื้อเฟื้อสถานที่นะฮะแล้วก็ใช้เองนะฮะน้องออฟเขาใช้เอง
ครับ ครับผม ใช้เองผมก็ใช้เองครับตัวนี้
ใช้ไปใช้มาจนได้เป็นตัวแทนจำหน่ายนะเนี่ย
ครับผมก็ต้องลองใช้เองก่อนนะครับถึงจะทราบว่ามั่นเป็นยังไง
ใช เพราะถ้ามันไม่ดีจริงเราก็ไม่ไม่กล้าขายอ่านะครับเพื่อนๆแค่นี้เองนะครับตรรกะง่ายๆเลยโอเคเดี๋ยว
ไม่กล้าบอกต่ออ่าครับ ครับผม
อี พี นี้พวกเราลาเพื่อนๆไปก่อนเนาะ
ครับ
อี พี อี พี หน้ามีผลิตภัณฑ์ตัวไหนใหม่ๆนะฮะหรือเพื่อนๆที่ยังสนใจนี่เลยฮะผลิตภัณฑ์ ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง
ทั้งหนึ่งครับ
ก็ยังแวะเวียนเข้ามาหาที่ร้านของน้องออฟได้เลยนะฮะเนี่ย
ร้าน ที เอส เอส Tag Gear ครับ
อ่า ที เอส Tech Gear ก็ยังมีของนะครับไว้คอยต้อนรับเพื่อนๆ
ครับ
เหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิมครับ
โอเคอ่ะน้องออฟลาเพื่อนๆก่อน
เดี๋ยววันนี้ต้องขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับขอบคุณครับและสวัสดีครับผม
ครับ คร
ครับ
ับ
ผมไม่ปิดเองแล้ววันนี้ <laughs> ออฟปิด
<laughs> ผมปิดเองเลย
โอเคครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ